สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้ช่อง Addnoi Go!Go จะนำเรื่องราวของยักษ์รวมพลคืออะไรกันครับ วันนี้ผมมีโอกาสผ่านมาทางถนนราชสีมาโชคชัย เมืองโคราชนั่นเองนะครับ ได้เหลือบไปเห็นยักษ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งยืนปักหลักนับสิบสิบตนเลยนะครับ ยืนอยู่เป็นหมู่เป็นพวก จึงได้ลงไปดูใกล้ๆ นั่นก็คือรูปปั้นยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งยักษ์ใหญ่ยักษ์น้อย ยักษ์มากมาย บรรยายไม่หมด จึงได้ทราบว่าเป็นยักษ์ปั้นไว้จำหน่าย ซึ่งยักษ์เหล่านี้ได้ถูกปั้นไว้อย่างสวยสดงดงามวิจิตรตระการตา ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่นะครับ ซึ่งถือได้ว่าบริเวณแห่งนี้เป็นศูนย์รวมสถาปัตยกรรมรูปปั้นอย่างแท้จริง อีกแห่งหนึ่งของแดนอีสานเมืองโคราชครับ หากท่านผู้ชมสนใจเชิญแวะชมได้เลยนะครับ ไต่ถามดูเผื่อว่าท่านมีนะครับธุระหรือมีสิ่งที่ต้องการไว้เพื่อว่าจะซื้อไปประดับประดานะครับ ตกแต่งตามวัดวาอารามต่างๆ หรือจัดสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆได้อีกมากมายนะครับ ผมวันนี้ก็มีโอกาสผ่านมาทางถนนราชสีมาโชคชัยนั่นเองนะครับ ก็ได้เห็นยักษ์เหล่านี้นะครับ ยืนอยู่เป็นกลุ่มเป็นพวกมากมาย สวยสดงดงามตระการตา ถือว่าเป็นเมืองยักษ์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับสามแยกนะครับ ถ้ามาจากทางโชคชัย ก็จะเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายไปสวนสัตว์นครราชสีมานั่นเองนะครับ ถ้าตรงไปก็คือไปเข้าเมืองนครราชสีมานะครับ หรือต้องผ่านด่านเกวียนนั่นเองนะครับ รูปปั้นเหล่านี้นะครับ ซึ่งถูกปั้นไว้จำหน่าย ซึ่งยักษ์เหล่านี้ได้ถูกปั้นไว้อย่างสวยสดงดงามวิจิตรตระการตานะครับ ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าบริเวณแห่งนี้เป็นศูนย์รวมสถาปัตยกรรมรูปปั้นอย่างแท้จริงอีกแห่งหนึ่งของแดนอีสานนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ ในเขต อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองโคราช หากท่านผู้ชม มีโอกาสได้ผ่านมาก็ขอเชิญชวนแวะชมนะครับหรือไต่ถามดู เผื่อว่าเราจะนำไปทำอะไรต่างๆได้หรือซื้อถวายวัด หรือไปประดับประดาตกแต่งนะครับตาม สวนต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านต้องการก็ลองแวะชมดูนะครับตั้งอยู่ใกล้ๆกับสามแยก ที่จะแยกไปสวนสัตว์นครราชสีมานั่นเองครับ วันนี้ช่อง Addnoi Go!Go จะนำเรื่องราวของยักษ์รวมพลคืออะไรกันครับ วันนี้ ผมมีโอกาสผ่านมาทางถนนราชสีมาโชคชัย เมืองโคราชนั่นเองนะครับ ได้เหลือบไปเห็นยักษ์กลุ่มหนึ่งซึ่งยืนปักหลักนับสิบสิบตนเลยนะครับ ยืนอยู่เป็นหมู่เป็นพวก จึงได้ลงไปดูใกล้ๆนั่นก็คือรูปปั้นยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับทั้งยักษ์ใหญ่ยักษ์น้อย ยักษ์มากมาย บรรยายไม่หมด จึงได้ทราบว่าเป็นยักษ์ปั้นไว้จำหน่าย ซึ่งยักษ์เหล่านี้ได้ถูกปั้นไว้อย่างสวยสด งดงามวิจิตรตระการตาดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่แหละครับ ซึ่งถือได้ว่าบริเวณแห่งนี้เป็นศูนย์รวมสถาปัตยกรรมรูปปั้น อย่างแท้จริง อีกแห่งหนึ่งของแดนอีสานเมืองโคราชครับ หากท่านผู้ชมสนใจเชิญแวะชมได้เลยนะครับไต่ถามดูเผื่อว่าท่านมีนะครับ ธุระหรือมี สิ่งที่ต้องการไว้เพื่อว่าจะซื้อไปประดับประดานะครับตกแต่งตามวัดวาอารามต่างๆหรือจัดสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆได้อีกมากมายนะครับ ผมวันนี้ ก็มีโอกาสผ่านมาทางถนนราชสีมาโชคชัยนั่นเองนะครับ ก็ได้เห็นยักษ์เหล่านี้นะครับยืนอยู่เป็นกลุ่มเป็นพวกมากมาย สวยสดงดงามตะการตาถือว่าเป็นเมืองยักษ์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับสามแยกนะครับถ้ามาจากทางโชคชัย ก็จะเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายไปสวนสัตว์นครราชสีมานั่นเองนะครับถ้าตรงไปก็คือ ไปเข้าเมืองนครราชสีมานะครับหรือต้องผ่านด่านเกวียนนั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเรื่องราวของยักษ์รูปปั้นในวันนี้ นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นเพียงเล็กน้อย พอเป็นแนวทางในการรับรู้ไว้ หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการนำเสนอเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอลาไปก่อน โอกาสหน้า พบกันใหม่ สวัสดีครับ